สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชาวมหิดลสู้โควิด ดิฉันค่ะ นาวรัตนันกษา ศิษย์เก่าจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ในวันนี้ค่ะ ชาวมหิดลสู้โควิดของเราจะมาพูดถึงค่ะ การทำงานในการดูแลรักษาคนไทย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กับโรงพยาบาลแนวหน้าโรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลย ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไงขอให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผม สวัสดีครับผมนายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปินะครับ ก็เป็นศิษย์เก่าของมหาลัยมหิดลนะฮะเข้าศึกษา นะที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นนักศึกษาแพทย์รามาธิบดีรุ่นที่ สิบสี่ นะครับ จบละจบ มหิดลนะฮะเป็นศิษย์เก่ามหิดล นะฮะแล้วก็กลับมาทำงานนะฮะเป็น บุคลากรของมหิดลนะฮะตั้งแต่ต้นนะฮะจนถึงปัจจุบันเลยครับ
วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะอาจารย์คะ คำถามแรกค่ะอาจารย์ อยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีของเราค่ะ มีบทบาทหน้าที่และความสำคัญอย่างไรบ้างคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะอาจารย์
โรงพยาบาลรามาธิบดีภายใต้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะฮะก็คงเหมือนโรงพยาบาลทั่วๆไป แต่ว่าเรามีความที่อาจจะต่างคือ โดยบทบาทเนี่ยเราเราเป็นโรงพยาบาลที่เขาเรียกตติยภูมินะฮะที่ดูแลโรคซับซ้อน คราวนี้ในโควิดเนี่ยเราได้รับมอบหมาย นะดูแลคนไข้ที่มีความรุนแรงเยอะในคนไข้โควิดเนี่ยก็จะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงเพื่อให้ชาวบ้านเข้าใจ
ค่ะ
เราก็ถูกมอบหมายให้ดูคนไข้ นะระดับสีเหลืองเข้มจนสีแดง
อืม
สีแดงก็หมายถึงคนไข้ที่อยู่ ไอ ซี ยู แต่พอตอนที่ ระบาดเยอะ
ค่ะ
เราต้องปรับบริบทเราดูตั้งแต่เขียวยันแดง
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราต้อง ไปเปิดโรงแรม นะฮะดูคนเอาคนไข้ไปนอนที่โรงแรม
ค่ะ
ย้ายคนไข้ที่เดิมอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยไปนอนที่นั่น ก็เป็นคนไข้ที่ระดับสีเขียวสีเหลือง
อืม ค่ะ
และถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราดูแลคนไข้ที่ที่บ้าน
ค่ะ
โดยใช้การตรวจทางไกล
อืม
นะเป็นการสื่อสารแล้วก็จัดยาจัด อาหารการกินให้คนไข้ดูแลเขาตลอดนะฮะประมาณสองสัปดาห์
อืม
เพราะฉะนั้นเราปรับตัวเองหมดเลย นะครับหมด นะอันนี้ก็เป็นความที่ว่ามันเป็นสถานการณ์ระบาดของโรคนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอย่างนั้นอยู่
อืม
นอกจากนั้นแล้วเรา ยังต้องปรับขยาย นะฮะดู คนไข้ในจำนวนปริมาณมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทีแรกสุดเรา เอ่อ assign ที่จะใช้พื้นที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ซึ่งก็เป็นแคมปัสหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่สมุทรปราการ
อืม ค่ะ
ดูเพราะว่าเป็นตึกใหม่ โอโถงกว่าแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ให้สอดรับกับการดูแลผู้ป่วยที่เป็น โรคทางเดินหายใจ นะฮะแต่ถึงจุดหนึ่งก็ต้องมาเวลามันเยอะขึ้นจริง
ค่ะ
เราก็ต้องมาอยู่ที่รามาธิบดีเขตพญาไท
อืม ค่ะ
นะฮะก็ปรับพื้นที่นะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เออมันไม่สามารถจะใช้ได้ทันทีนะฮะก็ต้องมีการปรับพื้นที่เรียงมานะเราก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
โรงเรียนแพทย์นะฮะที่ดูแลคนไข้โควิด
ค่ะ
ของกทม
อืม
นะฮะอันนี้คือบทบาทที่หน้าที่โดยตรง
อืม ก็ถือว่ามีความสำคัญมาก ๆ เลยทั้งในการดูแลผู้ป่วย ในการรับ refer ผู้ป่วยทั้งจากแต่ก่อนที่รับแค่สีแดง ตอนนี้เราก็มารับเป็นทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
รวมไปถึงดูแลผู้ป่วยทุกระยะ รวมถึงทางไกลด้วย ซึ่งก็เป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของโรงพยาบาลรามาธิบดีเลย
คือคือในช่วงนั้นเนี่ยสถานการณ์มัน มันเอ่อ demand กับ supply เนาะ
อืม ค่ะ
demand มัน มามาก supply ไม่พอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูแต่ดูตรงนี้ไม่พอละเราก็ต้องช่วยกันดู
อืม ค่ะ
นะไม่ได้เป็นความผิดของใครเพราะทุกคนก็ช่วยกันทุก เอื้อมมือไปช่วยดูคนไข้
ค่ะ อืม โอเคค่ะ อ่า อยากให้อาจารย์พูดถึงความประทับใจนิดหนึ่งค่ะ ในการทำงานในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ผ่านมาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ มันช่วยทำให้ เอ่อ ถึงมันจะเป็นวิกฤตนะแต่ในมันนี้มันมีโอกาสโอกาสโผล่ขึ้นมาเยอะเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าพูดถึงในตัวโรงพยาบาลก่อนในคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเนี่ย ทุกคน ถอดหัวโขน
อืม
นะฮะยกตัวอย่างเช่นพยาบาล
ค่ะ
นะฮะห้องผ่าตัดซึ่งปกติงานเขาเนี่ยจะดูคนไข้ห้องผ่าตัด แทบจะไม่รู้แทบจะเรียกว่า nursing care เนี่ยก็จะน้อย
อืมค่ะ
เนื่องจากวันๆหนึ่งก็ทำหัตถการ เขาขยับตัวเองไปดูคนไข้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นคนไข้ สีเขียวสีเหลือง นะฮะเนี่ยที่ที่ไหนที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่โรงแรม
ค่ะ
ที่เราไปเช่า
อืม
อย่างเงี้ยครับมันเป็นการเปลี่ยนมากจากไอ้นี่เขา พยาบาลเด็กมาดูผู้ใหญ่
อืม
พยาบาลสูงมาดูคนไข้อายุรกรรมซึ่งเขาจะไม่คุ้นชิน
ค่ะ
นะทุกคนก็โอ้โหเข้ามาแต่ทุกคนด้วย ด้วยความเป็นมหิดลนะแล้วก็ด้วย วิชาชีพเนี่ยทุกคนปรับตัวหมดนะฮะมาดูตรงนี้แพทย์ก็เช่นกัน
อืม ค่ะ
หมอสูหมอเอ่อกระดูก นะ เปลี่ยนตัวเองชั่วคราวมาดูคนไข้อายุรกรรมคือคนไข้โควิด อย่างนี้ครับทุกคนมานะฮะมีการย้ายที่เราส่งคนจากที่นี่ไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจากที่นฤบดินทร์สมุทรปราการ
ค่ะ
ในตอนต้น ตอนที่เราวางไว้เพราะว่าเราต้องยกคนไปอยู่กันไปประเภทหกเดือนเลย
อืม โอ้โฮ
เพราะตอนนั้นมันยาวมากนะถ้าทุกคนจำได้นะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ระเบิดไอ้ที่ระบาดตอนรอบสอง
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่กุมภาถึงเอ่อสิ้นสุดเราก็ประมาณตุลา
ค่ะ
ก็อยู่นู่นเลย
อืม
นะฮะที่สำคัญคือพอเราคนไปอยู่ที่นู่นที่นี่ก็ต้องปรับในช่วงหลังเนี่ย
ค่ะ
หอผู้ป่วยหอหนึ่งเนี่ยมาดูเนี่ยไม่มีเจ้าของเก่าเลยมีแต่คนใหม่หมดก็ต้องโยกกันเพราะฉะนั้น
อืม
การไปทำงานเป็นทีมที่เข้ากับค่านิยมเราอะเป็นคือเราจะเรามีค่านิยมคือการทำงานเป็นทีมนะ
ค่ะ
รับผิดชอบสังคมเนี่ยทุกคนดึงออกมาเลยออกมาใช้ตรงนี้เราก็รู้สึกเออมามองย้อนกลับนะก็ภูมิใจแล้วเขายินดีที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง
อืม
ทุกคนช่วยกันหมดเอ่อตอนเราไปทำที่เขาเรียก community isolation
ค่ะ
วิศวะเรา
อืม
หรือการปรับบอร์ดอะไรในวิศวะเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามันไม่สามารถเอาคนไข้ไปอยู่ได้มันต้องปรับพื้นที่เพราะฉะนั้นทั้งวันทั้งคืนด้วยเวลาจำกัดสามวันนะสองวันนะหนึ่งวันนะเขาทำเท่าที่สุดความสามารถนะฮะวิศวะนี่ทุ่มเทมาก
ค่ะ
เราเรามาดูคนอื่นๆอย่างเช่นสารสนเทศเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า เอ่องานทางการแพทย์เนี่ยมันเป็น labor intensive
ค่ะ
คือใช้คนเยอะแต่ถ้าเราได้เทคโนโลยีมาช่วยมันจะทำให้ลดขั้นตอนแล้วก็มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วสามารถเอาข้อมูลนี้มาใช้ประโยชน์อย่างอื่นในการที่เราจะวิเคราะห์ได้รวดเร็วในเวลาอันสั้น
อืม ค่ะ
โอ้มีมีการเขียนโปรแกรมอันใหม่ๆนะฮะหรือว่าไปสอดเอ่อของข้างนอกมามาดัดแปลงอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงนี้นี่โอ้โหเปลี่ยนแปลงมาก
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ช่วย
อืม
ก็คือความเป็นหนึ่งในการที่จะทุ่มเทตรงนี้ได้เร็วแล้วก็เอ่อเข้ากับนะฮะ agility ของเราในการที่จะเปลี่ยนอย่างนี้ครับผมว่ามันก็ไปตรงกับค่านิยมของมหาลัยมหิดล
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะที่ทุกคนเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองนะฮะเข้ากับสถานการณ์
อืม ค่ะ
เพื่อเป้าหมายเดียวกันตรงนั้น
อืม ถือว่ามีทั้งการปรับเปลี่ยน รวมไปถึงการทำเพื่อสังคม แล้วก็ไปถึงการพัฒนาต่อยอด
เอ่อมันจะเกิดนวัตกรรม
อา
นะฮะในรูปแบบของการบริการหรือนวัตกรรมเอ่อในเชิงของการปรับตัวหรือการคิดอะไรขึ้นมายกตัวอย่างเช่นตอนนั้นเราขาดแคลนหน้ากากเนาะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะฮะหน้ากากอนามัยแมสนะฮะ อย่างเงี้ยโดยเฉพาะตัวที่เขาเรียก เอ็น เก้าสิบห้าซึ่งมันตั่วที่กรองมาไอ้ตรงนั้นเนี่ยสำคัญเพราะว่า
ใชๆค่ะ
เราจะใช้กับบุคลากรตอนที่เขาไปดูคนไข้ใกล้ชิดในคนไข้ระดับสีแดง
ค่ะ
นึกออกไหมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีการฟุ้งของอากาศ
อืม
เพราะคนไข้จะหอบเหนื่อย
ค่ะ
นะฮะ ไอ้ตัวนี้สำคัญแล้วมันก็ขาดด้วยเหตุผลคือมันโรคมันไอ้การแพร่กระจายโรคมันเร็วมากนะฮะ
อืม
ทีม ผู้เชี่ยวชาญเราที่เป็นอายุรแพทย์เนี่ย เขาก็คิดนวัตกรรมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
สามารถใช้ซ้ำได้ห้าครั้ง
อ๋อ
โดยใช้ไอ้แสง ยู วี
อา ค่ะ
อย่างเงี้ยครับแต่พวกนี้มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บจะทำได้เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาก็ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
เอามาดูแล้วมาเพาะเชื้อนะฮะแล้วดูทั้งในห้องแลบจนกระทั่งก็เป็นหนึ่งในอันหนึ่งที่เรา
อืม
เอ่อสามารถ เอ่อนำเสนอกระทรวงแล้วก็ทุกคนก็ไปใช้ได้คือมันมีหลายวิธีนะเราก็เป็นหนึ่งในวิธีหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งใช้ง่ายและ practical อย่างเงี้ยครับมีมีหลายอัน
อืม
หรือว่ากรณีของ ทีมผู้เชี่ยวชาญเรา นะฮะก็มีส่วน
ค่ะ
นะฮะในการที่จะเข้าไป ให้ข้อคิดเห็นแต่ตั้งแต่คณะท่านคณบดีเลยนะ
ค่ะ
นะฮะอย่างเงี้ยเพื่อให้ข้อคิดเห็น มุมมองเพราะตอนนั้นมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะอย่างเงี้ยก็ทำให้
ใช่ค่ะ
ประคองนะฮะโดยเฉพาะปีแรกเนี่ยทำให้ เอ่อ ประเทศไทยเนี่ยการแพร่กระจายเชื้อก็ไม่ได้ถ้าเทียบเทียบกับที่อื่นนะน้อยมาก
อืม ค่ะใช่
นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรา ด้วยด้วยความที่ ความมุ่งมั่นนะฮะของ เอ่อทีมนำแล้วก็ทีมเอ่อคนรามาเนี่ย เราก็ได้ถูกมอบหมายให้เป็น หนึ่งใน ไอ ซี ยู นะฮะนะจะเรียก ไอ ซี ยู สนามหรือ ไอ ซี ยู สี่มุมเมืองก็ได้
ค่ะ
ในการที่จะเตรียมไว้สำหรับคนไข้
อืม
โควิดสีแดง
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะนะโดยใช้พื้นที่อย่างเช่นเราสามารถ ขยายจำนวน ไอ ซี ยู เราเนี่ยนะจากเดิม เป็นเลขประมาณ ห้าถึงสิบ เตียงแล้วขึ้นเป็น สี่สิบ เตียง
อ๋อ
ในเวลา สองสามเดือน
ค่ะ
คือมันต้องขยายทีละนิดทีละนิด พอตอนพีคสุดนะแถวแถว มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย รวมแล้ว เจ็ดแปดสิบ เตียงเพราะว่าเราใช้สองฝั่ง
อ้อ ค่ะ
นะมันขยายขึ้นมาเยอะมากนะมันก็เรียกว่าเต็มศักยภาพ
อืม
เต็มที่นะฮะ นะซึ่งซึ่งทุกโรงพยาบาลอื่นเขาก็ทำนะไม่ใช่เราแต่ว่า
ค่ะ
เราเองก็ต้องถือว่ามี เรียกว่าบทบาทที่ค่อนข้างจะเด่นในเชิงที่ เรา duplicate ตัวเองได้จำนวนเยอะ
อืม
นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องการสร้างห้องนะ
ค่ะ
อย่างเดียวนะมันอยู่ที่คน
ใช
คน่ ของเรานะในการที่จะ ร่วมมือร่วมใจกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้อีกอันหนึ่งคือ เวลาเราทำงานเนี่ยเรามีการร่วมมือไม่ใช่ในคณะ
อืม
หรือในโรงโรงพยาบาลรามาธิบดีเท่านั้นนะ
ค่ะ
เราร่วมกับคนมหิดลด้วยกันยกตัวอย่างเช่น ทางคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนเราฉีดวัคซีนนะ
ค่ะ
วัคซีนเนี่ยเกี่ยวกับโควิดก็เกี่ยว เพราะว่าเป็นอันที่ อันหนึ่งก็ควบคุมโรคนะ
ใช่ค่ะ
อันหนึ่งก็พยายามสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน
ใช่
ท่านก็ส่งคนมาช่วยนะเพราะว่าเราต้องฉีดเป็นปริมาณเยอะ เป็น
อืม
ฉีดกันเป็นแสนคน
ค่ะ
นะฮะเฉพาะที่รามาธิบดีนะเพราะว่ามันได้เน่นเยอะคนไข้เข้ามาเรื่อยๆนะไม่ได้ฉีดช่วงเวลาเดียว
โอ้ ค่ะ ค่ะ
หรือคณะเภสัชเนี่ยก็มาช่วยเราแบ่งคนมาช่วยเราในการ
อืม
จัดยาส่งคนไข้ที่กักตัวที่บ้านหรือที่เราเรียก home isolation
ค่ะ
นะพวกนี้เราก็มี network
อืม
นะฮะมันจริงๆ network ก็เป็น network ภายในมหาลัยเนาะ
ค่ะ
แต่มันแนบแน่นขึ้น
ค่ะ
แนบแน่นขึ้น
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่า ทุกคนเนี่ยมาได้ช่วยกันเราก็ชวนกัน
ค่ะ
นะมาทำเออคณะทันตแพทย์
ค่ะ
มาช่วยเราฉีดวัคซีน เวลาเราฉีดวัคซีนเนี่ยเราฉีดที่รามาธิบดีที่เราอาจจะแคบ
โอ้โฮ ค่ะ
เราไปฉีดที่นู่นเลยฮะเออห้างเซ็นทรัลเขาจะเอาที่จอดรถที่เขาทำเป็น
อ๋อ
hall สำหรับการแสดงนะ
ค่ะ
เวลาเขามีแสดงสินค้าอะไรเงี้ย เราฉีดอยู่ประมาณ สามสี่ เดือน
อืม
นะฮะนะอย่างเงี้ยคณะทันตแพทย์หมอทันตแพทย์เนี่ยดูแต่ช่องปากเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นหมอฉีดยา
ฉีดยาด้วย
นะฮะอย่างเงี้ยครับหรือสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพยาบาลเนี่ยเราก็ชวนมาช่วยกันทำไอ้พวกนี้มันก็จะมาไอ้ตรงนั้นอยู่เยอะ
ค่ะ อือ
อันนั้นแค่อีก part คราวนี้ถ้าเลยระดับนอกมหาลัยเนี่ย
ค่ะ
นะเราก็ ไปช่วย
อืม
นะฮะเป็น หนึ่งในผู้ประสานงาน
ค่ะ
ของเอ่อหน่วยงานโรงพยาบาลมหาลัย กับ นะที่เราเรียก UHosNet เนี่ยนะฮะนะ
ค่ะ
University Hospital Network นะที่อยู่ under กสพท โรงเรียนแพทย์ต่างๆ ประสานกับทางกทมประสานกับกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์ ประสานวางแผนด้วยกันประชุมกันทุกอาทิตย์ ตอนช่วงดุๆนี่ สองครั้งต่อวีคนะนอกเหนือจากประชุมย่อยนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยเพื่อ วางแผนเพราะว่าทุกอย่างมันต้อง ปรับเปลี่ยนกันเยอะแล้วก็ต้องมาช่วยกันไอ้นั่นเพราะเหตุว่า มันเป็นเรื่องที่มาคราวเดียวแล้วมันพื้นเอ่อพื้นที่ที่มันเกี่ยวข้องกว้างมากไอ้นั่นก็ต้องในการวางแผน ในการติดตามประเมินแล้วก็พัฒนาการดูแลรักษา เป็นระยะเพราะว่าพวกนี้เราก็เป็นไอ้นั่นอยู่
อืม ค่ะ
อันนั้นคือยามศึกนะพยายามสงบเราจะศึกไปเกิดที่มุมอื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็รวบรวมอุปกรณ์เลย
ค่ะ
นะของ เอ่อโรงพยาบาลต่างๆในสังกัด เอ่อ กระทรวง วิทยากระทรวงอว
ค่ะ
นะนะเช่นจุฬาศิริราชวชิระเนี่ยนะครับทุกคนเอาเครื่องมือมาพูกันส่งไปช่วยภาคใต้ส่งไปช่วยเชียงใหม่
อืม
นะครับตอนที่เราเราเราเพลานะโลกมันไประยะ
ค่ะ ค่ะ
นะก็แถวแถวตอนเดือน กันยาตุลาอย่างนี้เราส่ง ให้เขาไปเลยเพราะว่าเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใช้
อืมใช่ค่ะ
นึกออกไหมเราก็เหลือเฉพาะที่เราใช้เพราะว่าตอนนั้นกรุงเทพควบคุมได้ละ
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะอีตอนที่เราแย่ๆ
อือฮึ
มันเยอะมามากเนี่ย นะผมก็ในฐานะเป็นประธานอยู่ฮอสเน็ตเนาะ ก็ติดต่อตอนนี้ส่งคนมา
ค่ะ
สงขลาส่งคนมาเดือนหนึ่งส่งพยาบาลส่งหมอมาทีมหนึ่ง
อืม
นะฮะเออเชียงใหม่เอ้ไม่ใช่เชียงใหม่เออมาไอโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลมหาลัยขอนแก่น
ค่ะ
นะฮะนะ นะฮะโรงพยาบาลอุบลนะฮะนะ
อืม
โรงพยาบาลอุบลนี่คือมหาลัยอุบลราชธานี
ค่ะ
นะครับอย่างเงี้ยก็มาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำให้เราเกิดมี
อืม
network นะฮะซึ่งเรามีอยู่แล้วเราก็ชับแนบขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครในการดูแล
อืม อืม
ไอ้พวกนี้ครับมันก็จะเกิดเป็นกระบวนการที่มาช่วยกัน ขึ้นมาตรงนี้
อืม นอกจากจะเป็นการแน่นแฟ้นภายในมหาวิทยาลัยกันเองแล้ว ยังรวมไปถึง network ของรอบ ๆ เครือข่ายรอบ ๆ ด้วยอืม
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นเรื่อง
เนี่ยมันคราวนี้พอมันมีเหตุการณ์นี้มันทำให้ คล้ายๆกับเอ่อ ความแนบแน่นมันเยอะขึ้นนะฮะผลประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับคนป่วยกับ
อืม ค่ะ
ส่วนรวมนะฮะแต่วันข้างหน้ามันยังมีประโยชน์อีก
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะว่าอะไรเราแชร์กันเนี่ยเรามีงานอื่นๆตามมาอีกเยอะเลย
ค่ะ
หลังจากความแนบแน่น
ค่ะ
นะฮะ
ความร่วมมือร่วมใจกันของคนในองค์กรนะคะ ทำให้เกิดสิ่งใหม่ ๆ เกิดขึ้นมานะคะ อาจารย์ขา จากที่อาจารย์ได้ทำงานเนี่ยค่ะ อาจารย์ได้พบกับประสบการณ์ใหม่ ๆ หรือความรู้ใหม่ ๆ อะไรบ้างคะ จากได้ทำงาน เอ่อ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาอะค่ะอาจารย์
คือคือโควิดเนี่ยมันเป็นโรคใหม่นะไม่มีใครรู้หรอกส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องใช้ไอ้ความรู้จากที่เราเห็นในต่างประเทศเนาะ นะฮะหรือว่าในทีในทีมทั้งหลายมันไม่ใช่เรื่องของแค่คนใดคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่า บุคลากรของเราอธิบดีเนี่ยเข้าไปช่วยตรงนั้นเยอะ
ค่ะ
เยอะพอสมควรยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ของเรา นะภาควิชาพยาธิวิทยา
ค่ะ
นะฮะ ก็คิดวิธีการตรวจนะฮะที่มันดัดแปลงจากอันอื่นซึ่งปกติถ้าเราตรวจ
อืม
พี ซี อาร์ เนี่ย
ค่ะ
นะครับ นะเราเราต้องใช้เวลาสี่ชั่วโมง
อืม
สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันมีการกว่าจะส่ง specimen รอบในการทำเนี่ยนะก็ทุ่มเท
ค่ะ
จนกระทั่งทำจำนวนเยอะนะบริการแก่ โรงพยาบาลเพราะเราจะลืมว่าตอนต้นๆเนี่ยมีคนทำได้น้อยเรามาที่ดีเราเนี่ยอยู่ต้นๆเลย
ค่ะ
ของจำนวนที่เรารับเพราะเรารับทั้งโรงพยาบาลเราและรับจากข้างนอก
อืม
โรงพยาบาลอื่น
ค่ะ
ขณะเดียวก็ยังพัฒนานะก็เรียก LAMP test
ค่ะ
ที่จะสามารถออกไปที่โรงพยาบาลที่ตามภาคสนาม
อ๋อ
นะฮะคือแทนที่คนไข้จะมาหาเราเนี่ยออกไปภาคสนามเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา
มันประหยัดเวลานะไป เอ่อประมาณสามเท่า
ค่ะ
รวมทั้งประหยัดต้นทุน
อืม
อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ที่เขาทำนะหรือว่าการตรวจเนี่ยแทนที่จะแยงจมูกเนาะซึ่งมันก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นอันที่เจ็บตัวเยอะ
อืมค่ะ
นะขณะเดียวคนทำก็อันตราย
ค่ะ
แล้วก็ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรในการที่จะต้องมาสร้างห้อง
Protect ต่าง
นะฮะหรือไม่ก็ต้องมาใส่ชุดกันเยอะแยะเนี่ย
ๆอืม ค่ะ
เราก็ขณะทำเป็นการตรวจน้ำลายนะนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ของเราคิดค้นกับทีม
อืม
ทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อ
ค่ะ
นะมันก็จะมีพวกนี้แทรกอยู่เป็นระยะขึ้นกับไอ้มันก็เป็นตรงนี้
อืม เอ่อ อยากจะทราบถึงอีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์คะ ความท้าทาย ความยากง่ายในการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ อาจารย์คิดว่ามันมีความท้าทายอย่างไรบ้างคะอาจารย์
เออมันก็คงมีตั้งแต่ทีแรกเลยอะถ้าย้อนกลับไปนะ มันเป็นโรคใหม่
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อตอนปลายปีหกสามนะ เจ้าหน้าที่เนี่ยนะ ของโรงพยาบาลก็เหมือนกับ ตำรวจทหารที่อยู่ชายแดนนะ
อืม
จะไปสู้รบตบมือ
ค่ะ
มันก็ต้องมีการเสียชีวิตนะ คราวนี้ไอ้ตรงนี้มันศัตรูมองไม่เห็น แล้วเขาบอกเออ ไปสู้สิไปสู้สิ ตอนนั้นไม่มีใครรู้เขาก็กลัว
ค่ะ
แล้วก็มาฮะเราก็ต้องมานั่งปลุกเรา นะฮะนะ นะฮะของ เอ่อด้วยอาชีพ
ค่ะ
นะหน้าที่นะฮะให้เข้ามา แต่เราก็ต้องหาเครื่องมือที่สำคัญคือความรู้
อืม
เพราะฉะนั้นมหาลัยมหิดลบอกปัญญาแห่งแผ่นดินตอนนั้นแหละ
ค่ะ
เราก็ต้องให้เขาเนี่ยนะฮะใช้ปัญญา
ค่ะ
ในการเอ่อพินิจพิเคราะห์ มีเงินทุกคนบอกอ๋อฉันไม่เอาฉันกลับบ้านฉันไม่ทำฉันแกล้งลาป่วยมันไม่ได้ นะครับ
ค่ะ
มันจะต่างกับเอ่อที่เราเคยเจอเมื่อสิบปีที่แล้วหรือ เจ็ดแปด ปีที่แล้วตอนนั้นเราเจอศึก
ค่ะ
ทางการเมืองเนาะสีเหลืองแสดงนะ
อืม ค่ะ
แต่ความไม่ปลอดภัยคือ ปืนมั่งอะไรมั่งที่มันมา
ค่ะ
หรือตอนน้ำท่วมนะ
ค่ะ
บ้านบุคลากรเราเนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่วมหมดแล้วจะมาออกตรวจเหรอจะมาช่วยโรงพยาบาลเหรอแต่เขาก็มากัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะเช่นเดียวกันนะให้งานเนี่ยเราก็ต้อง สร้างให้เขาเข้าใจนะฮะก็ใช้ปัญญาแห่งแผ่นดิน
อืม
ซึ่งเป็นปณิธานของมหาลัยเนี่ยในการที่ให้เขา
ค่ะ
มาดูว่าด้วยอาชีพเรานะด้วยความรับผิดชอบ แล้วก็องค์ความรู้ว่าไอ้พวกนี้มันป้องกันได้
ค่ะ
นะฮะในการที่จะดูไม่งั้นเราไม่สามารถดูแลคนไข้ได้
อืม
นั่นนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยเพราะว่า เออคำสั่งมันไม่เกิด ได้ work ถ้ามันคำสั่งเกิดได้แต่มันไม่ work อะ
ค่ะ
ถ้าคนเขาไม่มีใจจะทำนะฮะแล้วเราทำอย่างที่ตรงนี้ขึ้นมาไอ้ตรงนี้ก็คืออันหนึ่งที่ที่อุปสรรคตอนต้นเลยเนาะส่วนอุปสรรคอื่นๆมันก็คงมีบ้างอย่างเช่น
อื ม ค่ะ
การบริหารจัดการทรัพยากรเนี่ยในช่วงเวลาที่มันขาดแคลนเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ต้องใช้ network บวกกับ เออหลายๆอย่างกลไกทางการเงิน
ค่ะ
อย่างของเราก็มีมูลที่รามาธิบดี
ค่ะ
นะมาช่วย นะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ในการที่บริหารจัดการในเวลาอันสั้น นะฮะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วยังเคยรวมกันระหว่างโรงพยาบาลมหาลัยเนี่ย สั่งจองหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้านะ
อืม ค่ะ
วางมัดจำไป สองสาม ล้านเลยนะ นะครับแล้วก็นั่งตุ้มๆต่อมๆว่ามันจะมาหรือเปล่าวะ
<laughs> ช่วงที่ขาดแคลนอืม
แล้วจริงๆก็ โดนเขาหลอก
อืม
แต่โชคดีก็ยังคืนเงิน
ค่ะ
แต่หลอกหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ไม่ได้ของ
อา
นึกออกไหมฮะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นทุกมหาลัยก็อ่ะมาช่วยกันจอง
อืม
เคยจองงวดหนึ่งถึงขนาดเออตอนนั้นมันจะแพงหน่อยนะ
ค่ะ
ประมาณสามสิบล้านบาท
อา
เพราะว่า เราเป็นโรงพยาบาลที่เป็นตติยภูมิ tertiary care เนี่ยมันต้องมี
ค่ะ ต้องใช้
ไอ้
อืม
อุปกรณ์หรือไอ้ เอ็น เก้าสิบห้า อะไรเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะฮะอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะคะ
มันก็จะมี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้นะคะ สภาพจิตใจของบุคลากร รวมไปถึงเรื่อง เอ่อ ทรัพยากรต่าง ๆ ที่มันต้องแก้ปัญหาต่อไป ซึ่งคิดว่าทางโรงพยาบาลรามาธิบดีก็รับมือกับปัญหานี้ผ่านไปได้ด้วยดี <chuckles>
ด้วยดีด้วยดี
ค่ะ
นะฮะจริงๆไม่ใช่เฉพาะรามาธิบดีคนอื่นด้วย
โอเค ค่ะ <chuckles>
แต่ว่ามันก็อยู่ที่เราเพราะว่า ถ้าเราสู้เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ โรงพยาบาลอื่นเขาก็มันก็กระตุ้นกันเลยกัน
อืม
นึกว่าถ้าทุกคน ไม่ทำหมดเนี่ยมันก็เสร็จเพราะฉะนั้นทุกคนสู้นะฮะแล้วเราสู้อย่างเข้มแข็งเนี่ย
ค่ะ
คนอื่นเขาก็เอ้ยเพื่อนสู้เขาก็มาเพราะเราคือเพื่อนเขา
อืมใช่ค่ะ
และทุกคนก็จะถูกปลุกเร้ามาเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่
อืม
ทำให้เพิ่มเอ่อ inspiration ให้ทุกคนว่าเฮ้ย ทำนะทำนะทำนะ
ค่ะ อืม
นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วทุกอย่างมันมีข้อมูลที่เปิดเผย เราไม่เคยปิดเลย
ค่ะ
นะฮะว่าคนไข้เรา เรามีสไลด์มีประชุมบอลลูมแสดงให้ตัวแทนเขาเห็นเลย ว่าเราติดโควิดไปเท่าไหร่เราติดโควิดในปีที่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
หกร้อยกว่าคนนะครับ
อืม
ทั้งปีแต่มันทยอยติด
ค่ะ
ถามว่าเยอะไม่เยอะ นะหกร้อยนี่คือไม่นับนักเรียน
ค่ะ
นะไม่นับเอ่อเอาซอร์สที่มาช่วยทำงาน
อา
ถ้านับรวมกันก็ บวกไปเป็นแปดร้อย
อา
แต่ว่าไอ้พวกเนี้ย เราดูแลรักษาเขาได้รวดเร็วนะแล้วก็ให้ความมั่นใจกับเขาแล้วมันปรากฏอยู่
ค่ะ
นะครับเขาก็กลับมาเพราะคนมันจะเห็นในชุดแรกเออเป็นยังไงเป็นยังไงอ๋อก็ไม่เห็นเป็นไร
อืม ค่ะ
ในตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจเขาอย่างว่า วันข้างหน้ามันจะเป็นโรคประจำถิ่น
อา
นะฮะเหมือนในไข้หวัดแล้วอะนะครับ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ ตอนนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงประชาคมชาวมหิดลหน่อยค่ะ ทั้งน้องๆศิษย์ปัจจุบันค่ะ คณาจารย์บุคลากร รวมไปถึงพี่ๆศิษย์เก่าค่ะ ว่าอยากจะฝากอะไรถึงในเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บ้างคะอาจารย์
นะ ก็คงมีสั้นๆคือว่า ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นวิกฤตใหม่มาตลอดเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือว่า เวลาเจอนะฮะ ก็ตั้งสติ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ใช้ปณิธานของมหาวิทยาลัยมหิดลคือ ในเรื่องของปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหา นะฮะแล้วก็ ค่านิยมของมหาวิทยาลัยมหิดล ในการที่จะปรับตัวเองตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ นะฮะเพราะว่าเราจะชนะมันได้เนี่ยต้องใช้ปัญญาแล้วก็ความร่วมมือ นะฮะตรงนี้ที่จะผ่านมันได้นะฮะ แล้วก็ความสามัคคีนะฮะแล้วก็ การมีเครือข่ายในการดูเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียว
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่น่าจะช่วยให้ให้เราได้แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราใช้ถ้าเราจำสโลแกน เนาะ เอ่ออัตนังอุปมังกาเลเนี่ยมันเป็นด้านบริการนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาใจเราคิดถึงว่า นะฮะคนที่เข้ามา พึ่งเราจะเป็นอย่างไร นะฮะไอ้ตรงนี้มันจะทำให้ มหิดลเรายังคงอยู่คู่กับประเทศไทยไปตลอดนะ
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้อาจารย์เล่าถึงความภาคภูมิใจ ความประทับใจเนี่ยค่ะ ที่มีต่อมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะศิษย์เก่าอะค่ะ เนื่องใน เอ่อ วัน ครบรอบค่ะ ห้าสิบสาม ปี วันพระราชทานนามมหิดลค่ะ รวมไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีวันมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ ในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะอาจารย์
ก็ในฐานะศิษย์เก่านะเราก็จะเห็นว่าทางมหาลัยเนี่ยนะฮะ จริงๆมันไม่ใช่ตัวของผู้บริหารมหาลัยเนาะมันเป็น องค์ประกอบเจ้าหน้าที่ทุกระดับอะตั้งแต่สตาฟ ระดับล่างจนกระทั่งถึงอาจารย์ที่เป็นศาสตราจารย์ทั้งหลายแล้วก็เจ้าหน้าที่ support มันก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของประเทศไทย เพราะว่าถึงมันจะห้าสิบสามปีนะ แต่ว่ามันก็ปรากฏนะฮะในอย่างด้านพันธกิจการศึกษานะ อย่างเงี้ยมันก็เราก็ได้เห็นในการจัดอันดับ นะที่จะอยู่ต้นๆของประเทศ นะฮะและ งั้นเราก็ฝากไว้อะว่าทำยังไงที่เราจะเป็นอย่างเงี้ยตลอด แล้วก็ไต่ลำดับข้างบนให้ตัวเลขน้อยลงเรื่อยๆนะฮะอย่างเงี้ย ประเทศไทยก็จะไปได้เพราะว่า ถ้า เอ่อมหิดลเนี่ยจะช่วยทำให้ประเทศพ้นภัย นะฮะเพราะเรากล้าคิดกล้าทำนะฮะในโดยที่ เอ่อใช้ความรู้ใช้ปัญญาหรือ ความอุตสาหะแล้วก็ความมีเหตุมีผลนะมันก็จะสามารถอยู่ได้ผมว่าอันนี้ก็ เราเป็นศิษย์เก่าของมหิดลเราก็ภูมิใจเนาะเพราะว่า มหาลัยได้พิสูจน์ตัวเอง มหาลัยนี่คือเราทุกคน นะไม่ใช่ไม่ใช่ผู้บริหารนะฮะตรงนี้ นะก็คราวนี้ก็ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยผมก็คิดว่า เออมหิดลอาจจะต่างกับมหาลัยอื่นนะฮะนะฮะก็อยากให้ใช้จุดเด่นตรงนี้นะฮะทำลงเอาไว้ นะฮะเพราะฉะนั้น ชื่อของมหิดลจะจรรโลงอยู่ไปได้เนี่ย ก็อยู่ที่คนมหิดลรุ่นใหม่จะทำให้มันเกิดขึ้น ถึงคุณจะออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ นะฮะในใจเราก็รู้ว่าเราทำให้สม ดังเอ่อสิ่งที่ การก่อตั้งมหาลัยมหิดลหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมี ช่วงเวลาหรือมีจังหวะนี่น่าจะประสานกับทางมหาลัยถ้ามีโปรเจกต์ดีๆนะมันจะได้พัฒนาได้
ค่ะ อืม
นะอันนี้
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สุรศักดิ์มากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
นะ ครับผม
สิบเก้า นะคะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสามารถติดตามตอนต่อไปของมหิดลสู้โควิดได้นะคะสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์ใน Facebook กองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลรวมไปถึงค่ะกด subscribe YouTube Channel ค่ะ MahidolStudent Affairs รวมไปถึงสามารถติดตามข่าวสารดีๆได้จากเว็บไซต์กองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะในตอนหน้าค่ะชาวมหิดลคนใดจะมาร่วมพูดคุยกันในชาวมหิดลสู้โควิดสามารถติดตามชมตอนต่อไปค่ะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ